สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันในหัวข้อนะคะว่าตอนนี้นะคะเขากับมือที่สามนะคะ ไปรอดหรือเปล่านะคะ เรามาลองดูกันใบแรกนะคะเป็นสองเหรียญนะคะ Judgment นะคะเจ็ดเหรียญนะคะเก้าดาบนะคะหนึ่งไม้นะคะห้าไม้นะคะไพ่ที่ได้นะคะมาดูนะคะ จบด้วย The Tower เลยนะคะ เป็น Death นะคะ จากไพ่ที่ตัดออกมานะคะสับไพ่ออกมาแล้วนะคะ ก็ใบแรกนะคะ เรามาดูกันนะคะ เรามาตั้งเตาเผาเผือกเลยนะคะ ว่ามือที่สามนะคะ กับคนของคุณนะคะ ตอนนี้เขาเป็นยังไงมั่งนะคะ ก็กระท่อนกระแท่นอยู่นะคะสองเหรียญนะคะมีความไม่แน่ใจแล้วนะคะ ลังเลในความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ Judgment นะคะ Judgment นี่จะเป็นเหมือนกับจบจากเลิกนะคะ ทีนี้มี The Tower มาขยายด้วยเนี่ย แสดงว่าเขาน่าจะมีปัญหาจบกระทันหันกันไปนะคะ แล้วก็ห้าไม้นะคะ มีความขัดแย้งนะคะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ นอกจากมือที่สามเนี่ยเขาน่าจะมีมือที่สี่ที่ห้านะคะ มีห้าไม้นะคะ ก็ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้นะคะนี่ธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ ก็ความสัมพันธ์ของเขากับมือที่สามนะคะ ที่ทำให้คุณเลิกกันนะคะ เหมือนกับว่าตอนนี้นะคะเขามีปัญหาแล้วนะคะเขาเพิ่งจะจบกันกระทันหันไปนะคะ เป็น Tower จบกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ ลังเลในความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็มีห้าไม้มานะคะ แสดงว่ามีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ อาจจะเข้ากับพ่อแม่ของเขาไม่ได้นะคะ พ่อแม่ญาติพี่น้องเพื่อนเขาหรือว่าในที่นี้นะคะห้าไม้ก็หมายถึงว่ามีความขัดแย้งที่แบบมีมือที่สี่ที่ห้าอีกนะคะ ถ้าเกิดว่าคนของคุณเป็นคนเจ้าชู้นะคะ อาจจะไม่ได้มีแค่มือที่สามนะคะเขาอาจจะมีตัวเลือกเยอะนะคะ แล้วก็ Seven of Pentacles นะคะเขาก็กำลังพิจารณาตัวเลือกอยู่นะคะเจ็ดเหรียญนะคะ เป็นการลงทุนในความสัมพันธ์นะคะ ก็คือมือที่สามของคุณนะคะ ก็คือหนึ่งในตัวเลือกของเขาเหมือนกันนะคะ Temperance เนี่ยจะแทนราศีธนูได้นะคะ จะมีการปรับเปลี่ยนนะคะมีทั้งปรับไปในทางที่ดีขึ้นแล้วก็แย่ลงนะคะ คือถ้าดีอยู่แล้วมันก็จะแย่ลง แต่ถ้าแย่ลงก็จะดีขึ้นนะคะ ทีนี้มาดูตรงนี้นะคะเก้าดาบนะคะ ก็มีความคิดมากนอนไม่หลับนะคะ เครียดนะคะ ก็ตัวนี้น่าจะเป็นทางคนของคุณนะคะ เขาก็อาจจะคิดว่าจะพายเรือไปต่อไหม หรือว่าจะ move on กับมือที่สามของคุณนะคะ เขาก็ในใจเขาก็เหมือนกับว่ายังมี passion กับคนของคุณอยู่นะคะ มือที่สามนะคะ เพราะว่ามี Ace of Wands นะคะ แต่ว่าทีนี้เนี่ยมันไพ่ใบจบมันเป็น Death นะคะ เขาน่าจะนอกจากจบกระทันหันไปแล้ว แล้วตอนนี้เนี่ยเขาน่าจะจบกันไปแล้วนะคะ กับมือที่สามแต่ว่าคนของคุณนะคะเขาน่าจะยังมีตัวเลือกอยู่นะคะ เพราะเนี่ยค่ะมีทั้งห้าไม้ทั้งเจ็ดเหรียญเจ็ดเหรียญนี่ชัดมากเลยนะคะเจ็ดเหรียญคือพิจารณาตัวเลือกในความสัมพันธ์นะคะใบนี้นอกจากหมายถึงการลงทุนด้านการเงินเก็บเกี่ยวดอกผลแล้วในเรื่องของความสัมพันธ์จะหมายถึงว่าเขามีตัวเลือกเยอะนะคะ แล้วมือที่สามของคุณก็คือจบไปแล้วนะคะ พอมี Judgment เนี่ยมันคือจบแน่นอนค่ะถึงแม้จะจบกระทันหันนะคะ Tower แล้วก็ จบกระทันหันแล้วก็คิดที่จะเริ่มใหม่ก็ตาม แต่ว่าสุดท้ายนะคะแฟนของคุณนะคะ หรือว่าคนของคุณเขาคิดมากนะคะ แต่ว่าใบจบมันเป็น Death นะคะก็แสดงว่าเขาคงจะจบกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่เรื่องเริ่มต้นใหม่เนี่ยเขาแค่คิดนะคะ เพราะว่าเขามีตัวเลือกหลายตัวอยู่ แล้วก็ไพ่ใต้สำรับนะคะ เป็น Eight of Swords นะคะ8ดาบนะคะแปลว่ามีการบล็อกปิดกั้นหรือว่าเขาไม่รู้จะทำยังไงนะคะ กับมือที่สามคนนี้นะคะ เพราะว่าเขาน่าจะมีมือที่สี่ที่ห้าแล้วก็มีหลายคนเลยกันใน choice ก็ตอนนี้นะคะ เรียกว่าเขาก็คงจะไม่แปลกใจค่ะ ที่มีเก้าดาบ เพราะว่าเก้าดาบก็คือคิดมากนอนไม่หลับเครียดนะคะ คือยิ่งมีเยอะก็ยิ่งปวดหัวนะคะ ก็เขาก็ไปไม่ได้ดีแล้วค่ะ กับมือที่สามก็คือเลิกกันเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตัวไพ่ใต้สำรับนะคะ เป็นแปดดาบเนี่ยกลับไม่ได้ไปไม่ถึงค่ะเขาก็วนอยู่ตรงนี้นะคะ มีการบล็อกปิดกั้นคือเดินวนอยู่ตรงนี้ค่ะ คือไม่รู้ว่าจะทำยังไงจะแก้ไขยังไงเขาอาจจะอย่างที่บอกค่ะ เลิกแล้วก็อาจจะเลิกไปเลยอะค่ะไอ้เรื่องจะกลับมาหรือเปล่านี่ก็เป็นเรื่องอนาคตของเขานะคะเพราะว่าเขาเป็นคน choice เยอะมากเลยค่ะเพราะฉะนั้นมือที่สามกับเขาตอนนี้นะคะ เลิกกันไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้นะคะ แล้วก็มีหัวข้ออะไรที่สนใจอยากจะให้หมอลองเปิดเนี่ย ก็คอมเมนต์มาได้นะคะ หรือว่าไปตามได้ที่เพจ Facebook นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ